สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าช่อง YouTube JP กรุ๊ป เครื่องถ่ายเอกสารนะครับในมื้อนี้ก็คือเอากลับมา ล้าง เครื่องถ่ายเอกสารเครื่องสี 7835 นี่แล้วมาล้างใหม่ ลูกค้าซื้อแล้วก็ให้ล้างให้ด้วย พร้อมใช้งาน ตัวนี้ก็จะเป็นอะไรที่ถอดออกมา นี่ก็จะทำใหม่หมดนะครับนี่ ความสะอาดเช็ค ผงหลงผงเหล็กให้เรียบร้อย จะประมาณนี้ สภาพก็ประมาณ 80% ตัวนี้ แล้วก็จะล้างถอดเช็คระบบทำความสะอาดทุกอย่าง เพื่อความ ใช้ไร นี่ก็จะเป็นภาพเบื้องต้น ถอดล้างใหม่ นี่นะครับ ตามสภาพเราก็ขาย หรือว่าทำใหม่เราก็ จัดให้ได้ ครับ ตัวนั้นก็จะเป็น74ครับต้องการอะไร74บอกนะครับ 74 53 35ก็มี ครบเซตอะ นี่ของห้าง นี่ก็จะทำความสะอาดปัดฝุ่นอะไรให้เรียบร้อย จัดส่ง รอสักครู่ บ่นั่นเกิดรอ นี่ อันนี้ก็เป็นจอ53จอ75จิ๋วร้อน2071ชุดดำนี่ครบเนี่ยตอนนี้ก็ยังกำลังล้างน้ำอยู่ ดูความสวยงาม ของพี่น้อง สมราคาครับ กำลังบอกแพงหา6,000เนี่ย แพงกับน้ำประปา นี่ก็จะประมาณนี้ครับ คือล้างใหม่เราต้องล้างน้ำด้วยพวกนี้เพื่อความสวยงาม สมหน้าสมตาเอาไปใช้งานทันที นะครับ นี่นะครับ ก็ ล้างทำความสะอาดคือเก่า ก็ที่ประมาณนี้แหละ ก็ไม่หนีจากไกลนี่หรอก ชาร์จเข้าบ่แล้วเนี่ย ไม่เป็นห้างแล้วบ่ เดี๋ยวที่ประมาณนี้นะครับเนี่ย อันนี้ก็ถอด เป่าทำความสะอาดใหม่ทั้งหมด เครื่องก็ยังดูดี สภาพก็ยังถือว่าผ่านอยู่ โอเค ซึ้ง นี่นะพี่น้อง เพราะว่าที่เป็นราคาแบบเครื่องตามสภาพ เปิดติดถ่ายออก หรือว่าเครื่องพร้อมใช้งาน เราก็มีให้ทุกรูปแบบคือเก่า ว่าอยากได้แบบใด เราก็จัดให้ได้หมด นี่ครับ ปัดทำความสะอาด ตัวใดเสียเขาก็เปลี่ยน ตัวใดบ่ดีก็เปลี่ยนครับ เจอตัวไหนที่ไม่ดี ตรงไหน อันไหนชำรุดเสียหาย หาอะไรเปลี่ยน คือเก่า บ่ผิดหวังครับ ขาดทุนไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ งานนี้ ตั้งคือเก่า นี่ครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชม เดี๋ยวนี้เราก็เดินต่อไปเราจะทำการล้างตัวนี้ ร่อนใหม่ ล้างใหม่ ร่อนใหม่ ทั้งหมด โอเคครับ คลิปหน้าก็ว่ากันใหม่ คลิปนี้แค่นี้ สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ